ออกไปจากแผ่นดินไทยที่ของคุณอยู่ตรงนั้น คุณผู้ชมจำโฉมหน้าของทหารหญิงนายนี้ได้ไหมคะ ทหารหญิงนายนี้คือผู้กองอะตอมค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังโด่งดังภายหลังจากที่มีรูปภาพผู้กองอะตอมนั้น ชี้นิ้วให้ทหารเขมรกลับไปยังที่ตั้งของตัวเอง ในขณะที่กองทัพไทยนั้นได้พาคณะทูตลงไปดูพื้นที่ที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยกองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการโพสต์ข้อความถึงผู้กองอะตอมนะคะ โดยระบุข้อความบอกว่าทหารหญิงสุดแกร่งจากกองบัญชาการกองทัพไทย ผู้กองอะตอม หรือว่าร้อยเอกหญิงปวินชยาวลีสุขสันต์ผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่ล่ามภาษาให้กับคณะผู้สังเกตการชั่วคราวถ่ายทอดข้อเท็จจริงในพื้นที่พิพาทให้โลกรับรู้ชัดเจน ท่ามกลางบรรยากาศการก่อกวนของทหารกัมพูชา นี่คืออีกหนึ่งบทบาทที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นกลไกสำคัญในการสร้างความเข้าใจให้กับสังคมและประชาคมโลก กองทัพไทยขอส่งแรงใจให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนที่ทุ่มเทเต็มกำลังเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยสำหรับผู้กองอะตอมนะคะ จบการศึกษาคณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษที่ม.เกษตรนะคะ นอกจากนั้นยังจบหลักสูตรนายทหารชั้นต้น แล้วก็หลักสูตรนายทหารการข่าวค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะผู้กองอะตอมก็ได้มีการโพสต์ Facebook ภายหลังจากที่มีรูปภาพถูกแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางนะคะ โดยผู้กองอะตอมบอกว่าการให้เกียรติกันเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะพี่สื่อ ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะ
ข่าวของไทยเนี่ยแต่ก็ทูตมานะมาถึงเตาของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอม
ครับพี่ครับ ครับครับ
พี่รักษาระยะด้วยนะคะ
เดี๋ยว
พี่เอ็มอยู่ไหนอะ พี่เอ็ม
ไอ้บอก นี่บอกว่าคือគេបញ្ជាការមិនបានឲ្យទៅដល់តាអ៊ុំទេគឺឲ្យទៅ
ไปมา
ในวันนี้ก็ไม่มีบอกข่าวมา
กัมพูชามาดูลวดน้ำยังที่จะได้
ความมาลวงหน้าผม
ที่ไทยนี่ห้ามเลยมาให้ ที่กัมพูชามาดูลวดน้ำยังไม่ได้ น้ำทำใหม่ๆเลยใหม่ๆทำประมาณวันที่4
โอ้โหตายแล้วผมตายแล้ว นั่นน่ะวันนั้นที่ไม่ได้รู้เนี่ยผมก็ไม่ให้ทูตของผมเนี่ยข้ามมาตรงนี้นะ ผมขอแค่ให้ทูตของผมเนี่ยอยู่ในตะอมแต่ไม่ให้มาถึงรูน้ำเนี่ยเพื่อความสันติเพื่อไม่ให้เพชรตามที่พูด
ถามเราคุยที่นู่นอยู่
ชัดเจนเลยเป็นของใครใครก็เข้าได้นะ
พื้นที่นี้มันชัดเจนยังไงนี่เป็นพื้นที่ของผมเนี่ยผมมีบ้านของประชาชนผมเนี่ยทุกทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านของประชาชนผมเนี่ย
บ้านลูกหลานมาตั้งนานแล้วเราก็ถอยไปแล้ว
เป็น ไม่มีพื้นที่นะ เราประท้วงเนี่ยตอนนี้แล้ว ก็ผมว่าเนี่ยบ้านของประชาชนผมก็เยอะนะ มานานแล้วมาอยู่ที่นี่นานแล้ว ห้ามดันห้ามดัน ผมพูดตรงๆห้ามดัน ห้ามดัน
แค่เดินไปดู วันนั้นท่านพาทูตมาเราก็
ห้าม ห้ามนาดานนะ
ไม่มีทางมา
ต่อผมนะผมก็ต้องพูด ต้องดันผม ผมฟังได้ต้องดันผม นั่นนะยังขอผมขอให้
ให้เกียรติกัน
เกียรติกันก็ต้องยืนตรงนี้ไม่ต้องถึงนู่นเลย
ไม่ต้องเราต้องให้เกียรติ
ให้เกียรติทูตที่มานะครับผู้กองครับ ผมให้เกียรติก็ต้องให้ และก็ สัมพันธ์อยู่นี่ ภาษาให้ผมฟังได้ ฟังได้แต่ห้ามถึงนู่น ห้ามถึงนู่น
มาเยอะ
ใจเย็นๆนะ
มาตรทูตมาไม่เป็นไรให้สุภาพ
มาคณะพี่คณะมา มาคุยกัน
เอาแต่ผู้ช่วยทหารเข้าไป
กำลังไป
ไทยไหมทหารไทยสุภาพไหม
ผมสุภาพนะ บางปีนี่ไม่
ทหารเขาไม่
บอกแล้วนะไม่ให้
โอเคน้องฟันน้องตรงนี้เขาเป็น
เอาแค่นี้ได้
กำลัง ไปเยอะไปเลย กำลังพีกายไปไกล ให้เขากำลัง ไป
ห้าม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 
โอเคนะครับ ผมสื่อข่าวของไทยเนี่ยแล้วก็ทูตมานะมาถึงตะอมของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอมผมพูดชัดๆนะ ผมก็มาได้รับ ผมป้องกันแต่คำตายของผมเท่านั้น
ไงก็วันนี้คือ
แต่ฝั่งไทยนี่เอากำลังมากดดันของผมอันนี้
บกเลยดิ